สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูปุ๋ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานอีสปเรื่องไก่ได้พลอยมาเล่าให้นักเรียนฟัง พร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
3
เช้าวันหนึ่งในขณะที่พ่อไก่กำลังคุ้ยเขี่ยอาหารอยู่บนลานดิน พ่อไก่ก็คุ้ยเขี่ยไปจนไปเจอเม็ดพลอยเม็ดงามส่องประกายวิบวับอยู่ พ่อไก่จึงอุทานขึ้นว่า
3
นี่ถ้าเป็นช่างไม้มาเจอพลอยเม็ดนี้ ก็คงจะดีใจอย่างมากเพราะมันมีค่า แต่สำหรับข้าแล้ว คุยอาหารหาข้าวดีกว่า ข้าไม่เห็นว่ามันจะมีค่าอะไรกับข้าเลย ไปหาข้าวเปลือกกินดีกว่า ในที่สุดพ่อไก่ก็เลือกที่จะคุ้ยเขี่ยอาหารต่อไป และไม่สนใจพลอยเม็ดงามเม็ดนั้นอีกเลย นักเรียนเห็นไหมคะว่า ของบางอย่างอาจจะมีค่าแค่สำหรับบางคนเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไก่ไม่เห็นความสำคัญของพลอย แต่ถ้าเป็นช่างไม้อาจจะให้ความสำคัญกับพลอยเม็ดนั้นได้ค่ะนักเรียน เห็นไหมคะว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของบางอย่างมีค่าแค่สำหรับกับบางคนเท่านั้นเองค่ะ ได้ความรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูปุ๋ยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ